มื้อนี้รู้สึกว่าอยากกินผัดผักบุ้งใส่หมูกรอบใส่ทะเลรวม ก็เลยมีผักบุ้งอยู่ก็เอามาล้างล้างล้างแล้วก็ซอยซอยซอยน้อยๆแม่นพันบ่ซอยยาวเพราะว่ามันสิยาวมันสิกินยากก็เลยตัดครึ่งหนึ่งแล้วเอามาซอยๆประมาณนี้ หลังจากนั้นแม่พันก็ซอยซอยซอยหมักเผ็ดทุบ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 กระเทียมแล้วสับสับสับหลังจากนั้นก็เอาหมูกรอบมาซอย เอากุ้งเอาปลาหมึกมารวมใส่กัน หลังจากนั้นแม่พันก็เสิร์ฟผักบุ้งใส่กระซามน้อยหรือว่าใส่ หลังจากนั้นแม่พันก็เอากุ้งปลาหมึกหมูกรอบลงไป หมักเผ็ดลงไป กระเทียมลงไป ปรุงด้วยน้ำมันหอยหนึ่งทัพพีน้อย น้ำตาล น้ำตาลหนึ่งช้อนชา ชูรสครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำซุป หลังจากนั้นแม่พันก็ค้างหม้อให้ร้อนแล้วเอาผักบุ้งลงไปคั่ว หลังจากนั้นก็คนๆปิดฝาไว้จักหน่อย หลังจากนั้นแม่พันก็มาคนๆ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 ให้ผักบุ้งสุก มื้อนี้แม่พันผัดเป็นผักบุ้งแดงทุกคน ผักบุ้งแดงก็แซ่บคือกับผักบุ้งขาวเช่นกันพอผักสุกและเครื่องทุกอย่างสุกแล้วแม่พันก็ปิดไฟ แล้วราดบนจานข้าวเจ้าฮ้อนๆบาดนี้ เบิ่งคือมันสิเผ็ดเด้ทุกคนแต่บ่เผ็ดดอก เพราะว่าแม่พันซอยเอาหมักเผ็ดบ่ได้ตำ ถ้าตำมันสิเผ็ด อันนี้ก็บ่ได้เผ็ดปานใด เผ็ดน้อยหนึ่ง เป็นตาแซ่บบ่ทุกคน เป็นตาแซ่บบ่ โอ้ เป็นตาแซ่บแฮงได้นี่ หลังจากนั้นก็มารับประทานแซ่บๆได้เลย ทุกคน บัดนี้แม่พันกินก่อนได้ บัดนี้แซ่บๆเลย